ปุ๋ยหมักขี้งัว ปุ๋ยหมักขี้งัวผสมหญ้าเศษหญ้าเศษฟางพี่น้อง ก็ประมาณนี้แหละเนาะ ช่วงที่ Yaisom ว่าสิมักใส่ต้นชมพู่เออ ต้น องุ่นนะพี่น้อง อ่าอันนี้มันยังเศษเห็ดบักม่วงมีเบิดนั่นนี่แหละ ใส่ต้น ถั่วพุ่มพี่น้อง นี่ ใส่ผักน้ำ อินทรีย์กึ่งเคมี แต่ก็เน้นอินทรีย์มากกว่าพี่น้องเพราะว่า บ่อยากซื้อนี่แหละ ลดต้นทุนได้เฮาก็ลด ถ้ามีเวลาก็คือปลูกอินทรีย์ก็ดีกว่าอยู่พี่น้อง เดี๋ยว Yaisom ก็สิไปเอามาอีก เที่ยวเอานี่แหละพี่น้อง ใช้ขู่ทางเอาจังเบานะ ใช้กระสอบนักนี่แหละ และในวันต่อมาพี่น้องนี่ อันนี้ Yaisom บ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีเลยนะคะ ใส่แต่ปุ๋ยหมัก แต่ว่าเขียวงามเพราะว่าฝนตกลิ้นใส่พี่น้องนี่ อืมแต่ว่า รู้สึกจะมีเพลี้ยซะแล้วนี่โอ้ยเร็วเร็ว เพลี้ยตัวอ่อนมาแล้วโอ้นี่ เร็ว อันนี้ เพิ่งสิมาเมื่อคืนแน่นอนอันนี้ แตกยอดสวยๆเนาะพี่น้องนี่ ยอดงามเลย ปุ๋ยขี้งัวมักเศษฟางเศษหญ้าเนาะ แล้วก็ พรวนดินกรบ รดน้ำตาม ผ่านมาคืนนึงฝนมาตกดินใส่โอ้ยงามคักพี่น้อง อืมเพลี้ยตัวอ่อนเริ่มมาอีหลีนี่ โอ้ เร็วค่ะ